คุณราศีกุมครับในการทำนายดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านศิวเทพนะครับขอท่านศิวเทพผู้มีบุญญาบารมีมีความเมตตามากมายเนี่ยนะครับขอท่านศิวเทพนะครับช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีกุมนะครับประจำเดือนมิถุนายน 2567 ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีกุมครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆเนี่ยนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อได้ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับโอเคคุณราศีกุมไปดูดวงชะตาคุณในเดือนมิถุนายน 2567 กันเลยนะครับคุณราศีกุมผมอยากจะพูดอย่างนี้นะครับในเดือนมิถุนายน 2567 เนี่ยนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับเหมือนกับคุณกำลังนั่งอยู่ไอ้รถไฟเหาะ แต่เป็นรถไฟเหาะธรรมดานะยังไม่ถึงกับขั้นตีลังกานะเวลามันลงเนี่ยมันก็จะลงสุดๆเลยแล้วพอมันลงสุดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาสุดเลยเนี่ยนะครับดูแล้วดวงชะตาคุณเดือนนี้ประมาณนั้นเลยนะครับแต่ก็เน้นนะครับเป็นรถไฟเหาะธรรมดาไม่ถึงกับตีลังกาหกเขมรมานะครับแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ที่น่ากลัวคืออะไรนะครับเริ่มต้นด้วยหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญขึ้นมาในสำรับนี้หมายความว่าอย่างไงนะครับการงานเนี่ยต้องทำทุกอย่างอย่างระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับดูจากหน้าไพ่โดยรวมเลยนะครับคุณทำดีเนี่ยนะครับมันเข้าขั้นเสมอตัวอยู่รอดได้ต่อไปไม่มีปัญหานะครับกลับกันนะครับถ้าคุณทำไม่ดีทำด้วยความระมัดระวังเนี่ยนะครับความซวยความพินาศจะมาหาคุณเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยต้องกินเงินเดือนคนอื่นเนี่ยนะครับต้องอาศัยพึ่งพาคนอื่นเนี่ย ลำบากแน่นอนเลยเพราะว่าอะไรนะครับสี่เหรียญก็บอกว่าต้องมีความระมัดระวังนะครับ ข้างไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่ประกบสี่เหรียญนะครับมันเป็นไพ่นี้ครับสี่ดาบครับแล้วถ้าเห็นนะครับสี่ดาบในสำรับเนี่ยมันเป็นรูปแบบฮวงซุยอ่ะฮวงซุยภาษาจีนฮวงซุยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบฝรั่งก็สุสานเลยนะครับแล้วก็มีดาบปักด้วยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับอย่างที่เน้นตะกี้นะครับถ้าคุณทำงานด้วยความไม่ระมัดระวังเนี่ยนะครับความหายนะมาสู่เลยนะครับถึงแม้นะครับดวงชะตาจะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกตามมานะครับเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับดูเหมือนดีนะมาปลอบใจคุณนะครับว่าเดี๋ยวทุกอย่างเร็วๆร้ายๆผ่านไปแล้วมันก็จะมีสิ่งดีโอกาสดีๆเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าผมเน้นนะอย่านะครับอย่าไปรอสิ่งดีๆเข้ามานะครับเริ่มต้นแต่ทำอะไรด้วยความระมัดระวังเลยนะครับถึงแม้นะครับมันจะเป็นแค่แบบทำดีๆมันก็แค่เสมอตัวแต่ถ้า เสมอตัวดีกว่านะในกรณีนี้เสมอตัวดีกว่าพลาดไปนะแล้วต้องไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณอาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่กับบริษัทใหม่ๆก็เป็นไปได้เลยนะครับดังนั้นระวังให้ดีนะครับ อย่างที่2นะครับในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับมันเป็น10ไม้เท้าขึ้นมานะครับหมายความว่ายังไงนะครับเงินทองมีภาระหนักหนาสาหัสเลยนะครับแบกสัมภาระต่างๆมากมายเพียงแต่ว่ามันจะดีหน่อยนะครับเพราะว่ากลางเดือนเนี่ยนะครับไอ้ภาระต่างๆมันจะเริ่มลดน้อยถอยลงแล้วมันมี8ไม้เท้าขึ้นมานะครับ คุณก็จะเริ่มหายใจหายคอนะครับกับเรื่องเงินเงินทองทองได้นะครับปลดเปลื้องภาระอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ดูแล้วมันอาจจะมีช่องทางอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณพอจะปลดเรื่องภาระที่มันแบบสุม กับคุณอยู่เนี่ยนะครับเพียงแต่นะครับ เมื่อมรสุมชีวิตไม่ได้จบตรงแค่นี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันจะมีไพ่ใบนี้นะครับอัศวินถือดาบตามมาด้วยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับให้ระวังนะครับ1ประเภทคนโกงอ่ะคนโกงยืมตังค์แล้วไม่คืนนะครับ2ก็คือชวนคุณไปเป็นนายประกันว่าเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเขาจะซื้อบ้านอ่ะเขาชวนคุณไปค้ำอ่ะซื้อรถก็ชวนคุณไปค้ำ3ก็คือนะครับอาจจะชวนคุณไปทำธุรกิจผิดกฎหมายนะครับระวังให้ดีเลยนะครับดวงคุณตอนนี้มัน ปึ๊ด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 ยังไงไม่รู้นะครับให้ระวังให้ดีเลยจะไปปึ๊ดเลยครับถ้าอายุมากแล้วไปปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยหัวใจวาย หัวใจวายนะครับได้ ระวังให้ดีเลยนะครับอ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับดูฟังแล้วมันเรื่องมันเครียดๆไงไม่รู้นะครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับเพราะอย่างที่บอกเนาะผมเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพนะครับถ้าสมมุติคุณพยายามขายบ้านเองก็แล้วใช้นายหน้าหลายๆคนก็แล้วนะครับยังช่วยคุณไม่ได้เนี่ยนะครับลองใช้บริการผมนะครับเผื่อผมจะช่วยคุณนะครับขายบ้านและประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองมาใช้ก็เป็นไปได้เลยนะครับอ่ะมาคุยกันเรื่องความรักนะครับความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับคู่คุณเนี่ยนะครับดูจากหน้าไพ่เนี่ยคู่คุณดีมากๆนะครับคุณราศีกุมนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคุณมีปัญหาเรื่องการงานการเงินเนี่ยที่เขาไม่ได้ไอ้นี่นะเขาไม่ได้แบบ นั่งนั่งนอนนอนเกาสะดือสบายใจนะเขาเนี่ยกังวลกับคุณนะครับไม่ได้แพ้เลยนะครับกังวลชิบหายเลยใช้คำนี้นะดูแล้วมี9ดาบอะเขากังวลมากๆเขานอนไม่หลับเวลาคุณต้องออกไปทำงานหนักๆเนี่ยนะครับเขาก็เป็นห่วงคุณจนคุณไม่หลับเลยนะครับแล้วมีไพ่ Lover ด้วยนะ Lover ในสำรับเนี่ยเป็นดีๆถ้าถามเรื่องความรักดีนะไม่ได้มีความรักเรื่องหลอกลวงเลยนะครับมีแต่ความจริงใจรักแท้รักจริงนะครับแถมเขาเป็น The Star ด้วยนะครับเขาก็เป็นคนดีมีความรู้มีความสามารถคอยช่วยคุณอยู่ข้างหลังนะครับต้องบอกนะครับการงานคุณอาจจะไม่ดีการเงินคุณอาจจะ มีปัญหาแต่กลับบ้านเนี่ยนะครับคุณได้ความแบบสุขใจจากครอบครัวสุขใจจากคนที่อยู่บ้านที่รอคุณอยู่เนี่ยเต็มที่เลยนะครับอ่ะความรักคนโสดนี่ก็ถือว่า ไอ้ความรักคนมีคู่นี่ถือว่าดีดีมากๆเลยนะครับภรรยาหรือสามีที่บ้านดีมากๆเลยเพียงแต่ความรักคนโสดนี่ดูเหมือนดีนะต้นเดือนมันดูเหมือนดีนะครับก็ต้นเดือนอาจจะเจอใครสักคนนะดูคุณสมบัติดีมากๆเลยนะครับเป็นพระราชินีถือไม้เท้าเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามันมีไพ่ใบนี้ประกบพระราชินีอยู่นะครับเป็นไพ่ Judgment ครับ Judgment ในสำรับเนี้ยไม่ดีนะครับเหมือนเป็นวันพิพากษา วันก่อนสิ้นโลกอ่ะพระเจ้ามาพิพากษาดูแล้วโอ้โห สุดท้ายคุณก็รับความมีก้าวไม้เท้ามีก้าวไม้เท้าคุณก็ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสอาจจะอกหักรักคุดตุ๊ดแตกด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับสาเหตุก็ดูแล้วก็คือเขาก็ทิ้งคุณไปนั่นแหละนะครับดูแล้วเขาอาจจะเห็นว่าคุณมีปัญหาเยอะนะครับมีทั้งเรื่องการงานการเงินสุดท้ายคุณก็เกลี้ยงแห้วนะครับดูแล้วความรักคนโสดโสดต่อไปครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์3ชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็24ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็180ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้าง6เมตรเลยนะครับจอดรถได้2คันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับ24ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับแล้วตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับแล้วเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ